สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าว กินตอนแลงนะคะ ผัดหมูใส่คะน้า ตอนนี้เราก็เอาหมูลงแล้วก็ผัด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  แล้วเราก็มาใส่กระเทียมกับพริก แล้วเราก็คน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 ค่ะ คนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ และก็มาถึงขั้นตอน เอาผักคะน้าลงไปเลย เอาคะน้าลงนะคะ ห่วย ตอนนี้มาตอนใหญ่แท้น้อบาดน้อ <laughs> สงสัยลืมค่ะ เอาออกซะก่อน เอาไว้ผัดมื้อหน้าเนาะ <laughs> แล้วก็ผัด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  แล้วเราก็จะมาปรุงกันเลย เอาน้ำตาลลงครับ เฮาเอาน้ำตาลลงแล้ว เฮาก็ผัดอีกซะก่อนค่ะ แล้วเราก็เอาซอสหอยลงไปเลย ตามด้วยซอสฝาเขียวตราภูเขาทอง และก็รสดี มักเค็มมักจาง ตามใจชอบเลยนะคะ เติมน้ำน้อยหนึ่ง เพราะว่าย้านมันเค็ม <laughs> เฮาก็คนคนคนไปแล้ว เฮาก็ซิมเบิ่ง แซ่บละไป โอ้ เยี่ยม เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมูใส่คะน้า แล้วเราก็จะมาเจียวไข่กันนะคะ ผู้นี้ หม้อใหญ่พร้อม ตอกไข่มือเดียว <laughs> เอาไปเลยสามฟอง เอาไข่คือยิ้ม ตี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 ไข่ ปรุงสูตรไผสูตรมันนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิใส่ มีซอสหอยนะคะ แล้วก็รสดี ใส่ซอสภูเขาทองฝาเขียว สูตรไผสูตรมัน เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานกันเลย โอ้ ดูกับข้าวเราวันนี้มีสามอย่างนะคะ ผัดคะน้าใส่หมู โอ้ มีไข่ต้มพร้อม <laughs> มีแจ่วกะปิค่ะ แล้วก็มีไข่เจียว เสร็จแล้วไปกินกันเลย